สวัสดีครับก็ผม Bankgarmo เกม caster มาแคสเกม Five Nights at Freddy's fangame Fazbear Entertainment Chapter วันอีกเช่นเคยผมนะ หลังจาก part ที่แล้วผมแพ้ไม่เป็นท่า เกมนี้มันไม่ง่ายนะเว้ย ผมไม่แน่ใจด้วยว่ามันมีกี่คืนผมในคืนแรกเปิดมาแบบนี้ ถ้าให้เดาน่าจะมีแค่คืนเดียวนี่น่าจะเป็นตัวอย่างเฉย มันไม่น่าจะโหดขนาดนี้แล้วมีหลายคืนรามัง เราจะมาลองดูอีกทีผมจะผ่านได้ไหมครับผมนะ เทคนิครอบนี้ผมไม่มีอะไรเพิ่มเติมเลยวะ ก็เล่นเอาจากประสบการณ์ที่ผ่านมาแล้วก็ลองพยายามดูผมเนี่ย คือไม่มีอะไรเพิ่มเติมจริง ผมจะมาพยายามต่อโดยที่ความรู้เท่าเดิมนะ เอาเป็นว่าเราอาจจะต้องรีบทำงานให้ไวขึ้นแค่นั้นเอง รอบก่อนผมมัวแต่กลัวหุ่นเลยไม่ค่อยทำงานใช่ไหม รอบนี้เราต้องพยายามเน้นการทำงานให้ได้มากที่สุดที่ทำได้ผมเนี่ย เปิดไฟไงนะลืม เอาชิบหายลืมปุ่มเปิดไฟ คลิกขวาป่ะ ในคลิกขวามั้งปึ๊บ โอเค ผมรีบทำตรงนี้เลย เพราะเป้าหมายเราคือทำงานให้เสร็จกับผมเนี่ย แต่หุ่นแม่งมารัวจริงนะ ผมว่าน่าจะมีแค่คืนเดียวถ้ามันมารัวขนาดนี้ในคืนแรก ใช่ไหม มันเป็นไปไม่ได้หรอกท่านที่มันจะมารัวขนาดนี้แล้วมีหลายคืน มันเยอะเกินปะเรียบร้อย ตอนแรกยังนิ่งอยู่ผมเนี่ย ตอนนี้จะเริ่มมาแล้ว ตัวแรกจะเป็นบอนนี่ บอนนี่ตอนมาได้ยินเสียงเดิน เดินครั้งแรกยังไม่มา เดินครั้งที่สองจะมาหน้าประตู ผมทำรัวเลยแล้วกัน ผมไม่สนใจแล้ว เป้าหมายเราคือชนะ ต้องไม่วอกแวก ทำดีๆไปจะได้สองอันอย่างไว รอฟังเสียงดำๆฟ็อกซี่จะใกล้มา ผมว่าผมน่าจะวิธีการรับมือได้ครบทุกตัวอยู่ แล้วมั้ง อันอันนี้สามอย่างไวโอเคมาอีกตัวนึงแล้ว แต่บอนนี่ไม่ยินเสียงเดินมาเลยนะ มาแล้ว พูดถึงก็มานะเอง มาเลยเหรอโห ไม่ได้ยินเสียงปกติมันต้องได้ยินเสียงสองที แต่รอบนี้แม่งมาเลย แล้วตัวอะไรหายไป เฟรดดี้ใช่ไหม เฟรดดี้นี่แหละที่ผมยังไม่ค่อยเข้าใจอยู่ อะ ดำดำ เสียงออดชิปเป่งเอ้ย เดี๋ยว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 ปิดทันไหมชิกาแม่งเดินถึงไหนแล้ววะเนี่ยฮานมึงเอ้ย ยังไม่มาโอเค แต่เฟรดดี้ต้องดูใน storage storage เป็นแค่ห้องเดียวใช่ไหมเฟรดดี้ยังไม่อยู่ใน storage ผมต้องกดอะไรสายฟ้านี่ใช่ไหม ถ้าเห็นเฟรดดี้อยู่ในนี้ แล้วมันหยุดเคลื่อนไหว ผมยังไม่เห็นเลยอะโอเค ดำดำป้องกันไปแล้ว ชิกายังไม่เริ่มเดิน เฟรดดี้ไม่รู้หายไปไหน เฟรดดี้ยังอยู่ในครัวรู้สึก นั่นปะเห็นแวบๆนั่นอาจจะใช่ เฟรดดี้คือรอบที่แล้วมันก็มาไวผมเลยไม่อยากจะค้าสายตาเท่าไหร่ โอเค ผมทำต่อนะ นี่เสียงมาอีกอะ ไม่มีใครโอเคเช็คเฟรดดี้หน่อยไปถึงนั่นยัง มาแล้วมาแล้วไง ต้องรอมันมันหยุดเคลื่อนไหวปุ๊บผมกดชัดเลย ปั๊บ เรียบร้อย โดนจบโอเค ดำดำ ดำดำรอแป๊บหนึ่งได้ไม่ต้องรีบ เรามันร้องเสร็จแล้วค่อยไปก็น่าจะทันอยู่ผมว่า โอเคเสร็จแล้ว go เออเออเออทางไหนนี่ หวัดดีอืมนี่ เร็วมันมาแล้ว จึ๊บหันมานี่ ปิดโอเค บอนนี่ชิกาละโอ้ยชิเป่งเอ้ย ตกใจเลยพูดถึงมันก็ดังพอดีนะยังไม่มาโอเค ป้องกันได้หมดแล้วผมนะ ส่วนเฟรดดี้ผมไม่แน่ใจมันจะกลับมาเร็วไหม อาจใช้เวลาอยู่ มาอย่างมันไปไหนเฟรดดี้ ตอนนี้ดูห้องเฟรดดี้เอาไว้ดีกว่าเออนี่ไงดูห้องเฟรดดี้ไว้ถ้าเห็นมาปุ๊บก็เตรียมตัว เสียงใครแม่งเดินไปนักหนาวเนี่ย เออผมเข้าใจแล้ววิธีการรับมือเฟรดดี้โอเคผมไปเฮ้ยได้ว่ะถ้าอย่างนั้นผมว่าผมน่าจะมีสิทธิ์อยู่ เสร็จอีกอันหนึ่ง ปัญหาเดียวตอนนี้คือชิกะที่ผมยังไม่รู้ว่ามันจะมายังไงกันบ้าง จะเริ่มเดินไหมชิกะเริ่มเดินแล้วผมนะโอเคถ้างั้นเราต้องล่อไปที่ห้องนี้โอเคมันจะดำดำ เล่นเสียงให้อยู่ตรงนี้มันจะไปตรงนั้นอยู่แล้วโอเค ชีต เฟรดดี้ยังอยู่ตรงนั้นเรากลับไปจัดการฟ็อกซี่ เฮ้ยพอเข้าใจก็โอเคนะผมว่าพอผมเริ่มเข้าใจระบบอะไรผมเริ่มจะจับจุดได้แล้ว เฮ้ยอีเวเลย มันออกมาปุ๊บนี่ดังบ่อยเลยนะเฮ้ยไปไหนเฮ้ยไปไหนเฮ้ยเอ่อมันจะเดินไปทางไหนมันจะเดินมาหาเราป่ะ ชิบหายแล้ว มันเดินมาว่ะ แต่ผมก็ปิดประตูได้ป่ะว่าถ้าเกิดมันจะมาหาเราจากทางนี้ ใช่ไหม มาไหมยังไม่มามันยังอยู่ตรงทางเดินอยู่ หรือเปล่า หมายังเก่งรออยู่นั่นมันบอนนี่โอเคผมงั้นผมต้องล่อมันไปที่อื่นอ่าล่อมันไปที่ห้องนี้ใกล้สุด เล่นเสียง เออชิกะไปทางนู้นแล้วมันถูกผมล่อไปแล้วเฟรดดี้เฟรดดี้อยู่ไหมเฟรดดี้ไปไหนวะเฟรดดี้อยู่นู้นป่ะเฟรดดี้อยู่ไหนยังไม่มาโอเคผมล่อชิกะให้เดินขึ้นไปตรงนู้นแล้วผมนะกดเสียงล่อไป อยู่นั้นใช่ไหมผมจะล่อมันเข้าไปที่ห้องนี้แล้วกัน ไอ้ห้องนี้มีเสียงไว้ไปป่ะ ล่อไหมไปไกลผมเอาเฮ้ยมันจะไปไหนวะเนี่ย จะเดินไปไหนวะ เข้าห้องนี้ก็ได้ไหม เออเข้าไปห้องนั้นแหละอืมสวยงามสวยงาม ตอนนี้ชิกะยังไม่เข้าใกล้ผมผมนะ บอนนี่ก็โอเคเฟรดดี้ไม่ออกมา ฟ็อกซี่ป้องกันได้โอเคเฮ้ยไปไม่ได้ไปไม่ได้ไปไม่ได้อยู่ บอนนี่มาแล้วมันจะมาใช่ไหมตรงนี้โอเคปิดรอเดี๋ยวรอมันมาก่อนก็ได้ อืมใกล้ๆแล้วค่อยปิดเฮ้ยมันมาเลยเหรอ เมื่อกี้มันเดินมาดื้อเลยเหรอ ปกติต้องหยุดข้างหน้าก่อนไม่ใช่เหรอรอบนี้มันมาดื้อเลยชิกาไปถึงไหนแล้ว ชิกาอยู่ที่ไหนอุ้ยเวเลย ชิกาอยู่ที่ไหน ชิกาอยู่ที่ไหน มันอยู่ไหนวะ มันอยู่นี่ มันมันมันจะเดินมาหาเราเหรออุ้ยชิต มันเดินมาหาเราว่ะ โอ้แล้วมากันเยอะผมปิดไม่ได้แล้วโอ้ รอบนี้มาดีมากเลยวะ ตอนนี้ผมอยู่แค่ชิกะแล้วผมไม่รู้ว่าผมต้องทำยังไงให้เร็วเท่าไหร่ ผมไม่รู้ step การล่อว่าจะล่อยังไงให้ดีที่สุด มันก็คงจะเหมือนกับไอ้นั่นแหละคือล่อไปห้องใกล้ๆแต่บางทีกดไปมันก็ไม่ไปใช่ไหมแล้วคือผมไม่รู้ด้วยตำแหน่งของห้องว่าห้องไหนอยู่ตรงไหนอะไรยังไง จะกดล่ออะไรนี่กดไม่ถูกเออตอนนี้จุดอ่อนผมเหลือแค่ชิกาแล้ว มันมาช้าอยู่มันมาน่าจะตอนทำงานสามเสร็จค่อยมาอะไรอย่างนี้ ถ้างั้นเรารีบ speed เลยไหม ผมรู้สึกว่าเมื่อกี้ที่ผมปิดประตูต่อไม่ได้เพราะว่าชิกามาพอชิกามาถึงห้องเราปุ๊บคือปิดประตูแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วคือตายอย่างเดียวเลยเค อืมโอเค เป็นไปได้ไหมแหละ ถ้าเกิดว่าผมรู้ step จัดการกับชิกะได้แล้วก็มันเป็นไปได้ผมเนี่ย ย้ำอีกทีว่า มันมีแค่คืนแรกใช่ไหม <laughs> ถ้ามีคืนต่อไปมันจะขนาดไหนวะนี่ขนาดคืนแรกขนาดนี้ผมแม่งเออ เฮ้ยไม่นานจังเนี่ย เฮ้ย เดินมั่งวะเนี่ยยังเดินอยู่ไหมเนี่ยกดอยู่เนี่ย เออเมื่อกี้มันค้างเหรอรอตั้งนานบักแฮนโอเค หุ่นนี่เหมือนไม่อิงกับเวลานะ การออกมาของแต่ละตัวรู้สึกว่าจะขึ้นอยู่กับงานที่เราทำดังนั้นผมว่าจะใช้เวลาเท่าไหร่ก็ได้การออกมาของหุ่นนี้ขึ้นอยู่กับเวลาอ่าการทำงานของเราไม่ขึ้นกับเวลาที่เราใช้ ค่อยๆเล่นไปก็น่าจะพอไหว เดินครั้งแรกไม่มาปะ อืมโอเคทำต่อทั้งนั้น บอนนี่ค่อนข้างจะง่ายอยู่ ถ้ากดถูกจังหวะแล้วไม่ลนเออเพราะถ้าเกิดว่ากดประตูก่อนที่มันจะมานี่คือประตูมัน auto ไงมันจะเปิดของมันเอง เอ้ยผมแพ้เพราะว่าประตูมันมี cooldown ด้วยมั้ง เออที่ผมปิดประตูคือปิดประตูรัวๆไม่ได้เวลาปิดไปแล้วประตูจะมี cooldown ดังนั้นต้องปิดให้ถูกจังหวะว่าจะปิดตอนไหนอะไรอย่างนี้ ไม่แน่ถ้าผมปิดถูกจังหวะจากการชิกะได้ด้วยก็ได้ละมั้ง ตัวอะไรมาเพิ่มนะเฟรดดี้ใช่ไหมโอเคเฟรดดี้นี่มาช้าผมนะแต่ผมเปิดห้อง storage รอแล้ว ดำดำมา ดำดำกับบอนนี่แม่งมาพร้อมกันเลยเค เดี๋ยวเรามันหยุดก่อนแล้วผมก็จัดการบอนนี่ งั้นก็ไปหาดำดำ ไปหาดำดำ ฮะมันดำมากเลยตัวก็แดง <laughs> มาดำอะไรแถวนี้ฟะโอเค let's go ตอนนี้ยังไม่เห็นเฟรดดี้อยู่ในนั้น ประตูก็ป้องกันแล้ว อืม เสียงเดินก็หายไป เฟรดดี้ยังไม่มา ทำไมเสียงเดินเดี๋ยวมันก็เดินบ่อยจังเลย เลิกเดินได้ไหมตัวเสียว ไม่รู้จะมาตอนไหนผมนะฮึบ ยังไม่มา เนี่ย คือจนถึงตอนนี้ผมยังรับมือได้ด้วย step นี้ แต่พอชิกามามันจะเริ่มรวน เพราะต้องคอยดูหลายอย่างเกิน ประตูพร้อมใช้งาน โอเค เฟรดดี้ยังไม่เห็น ติดแค่ชิกาอย่างเดียวนอกนั้นถ้าไม่มีชิกาที่ผมผ่านไปแล้วเนี่ยแม่ง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว พอหยุดเดินปุ๊บ ป๊ะเรียบร้อย จบข่าวผมนะ ทีนี้เราก็ไป standby รอ ตอนแรกมันจะมาห้อง เอ่อ โอเค ดำๆอีกรอบ ไม่บอนนี่กับไอ้ฟ็อกซี่แม่งมาพร้อมกันตลอดเวลาเลยวะ ดูบอนนี่แม่งจะมา แล้วผมก็ต้องไปนู่น ตอนนี้ชิกามาแล้วปัญหาคือผมจะล่อมันยังไง เฟรดดี้น่าจะไม่มาอีกนานเท่าที่ดู ชิกาตอนนี้มาอยู่ห้องนี้ใช่ไหม ไปยังวะ ไปไหนวะ มันเดินไปที่ อ่า ดูไม่ได้เหรอ เฮ้ย ให้กูดูสิ เฟรดดี้ เฟรดดี้เดินกลับมาปะ เฟรดดี้มาทำไมกูช็อตไฟฟ้าไป ยายามึงมาทำไม ไปมาไหนไปทางนั้นเลย น่าจะเดินกลับไปแหละเออ ชิกากำลังเดินมาทางนี้ผมนะ ผมจะล่อมันเข้ามาในห้องนี้ จะเดินกลับไปไหม เฮ้ยเฮ้ยไปไหน ออกมันเข้าไปในห้องที่ผมล่อไปแหละ คือห้องนี้ โอเค จากนั้นชิกานะ มาห้องนี้เลย เล่นเสียงเอาไว้ อืม โอเค โอเค ผมน่าจะถูกแล้วมั้ง เล่นเสียง ตอนนี้มันอยู่ที่ห้องนั้นผมนำไปกดรัวๆล่อให้มันอยู่ในห้องนี้เอาไว้ นั่นไงมาปะเด้โอเค พอมันออกจากห้องนั้นปุ๊บผมจะไปกดใหม่เพื่อรอมันกลับมา พวกนี้มันก็มาด้วยกันอีกเช่นเคย เฮ้ย เฮ้ย มันหายไปแล้ว รอมาใหม่ โอเค เปิดนี่ เฮ้ย เร็วๆ ชิบหาย ใช้เวลานานเกินไป ฮึบ โอเค ชิกาไปไหนแล้ว ตอนนี้ผมคลาดสายตาแม่งอีกแล้ว ชิดเปียกนี่ โอเค มาอยู่ห้องนั้นนะผมนะ ใช้เสียงล่อห้องนั้นเอาไว้ สวย เฟรดดี้ยังอยู่นั้นไหม เฟรดดี้อยู่นี้ โอเค มันหายไปแล้ว ผมกดอีกทีเพื่อรอมันกลับมา เอ้ย โอเค เราจะอยู่ชิกาที่ห้องนั้น สวย เป็นไปได้ผมเนี่ย ตอนนี้ก็จะเหลือแค่ว่าเฟรดดี้มันจะมาทีเผลอผมไหม เพราะผมมัวแต่จับตาดูชิกาอยู่ เนี่ย โอเค ผมน่าจะล็อกชิกาไว้ได้ ไปไหนเฮ้ย นี่ กดอย่างไว กลับมาซะเมิง กลับมายัง สวย <laughs> ล็อกมันไว้ห้องนั้นผมนะ มันอยู่ห่างจากห้องผมเยอะอยู่ แล้วก็เฟรดดี้ยังอยู่ไหม เช็ค เฟรดดี้ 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 โอเค เฟรดดี้ อยู่ตรงนั้นไว้ ผมเห็นแล้วเมื่อกี้คือผมกดปุ๊บ คือมันหันกลับมาเลย ไม่ต้องรีบมาดำๆก็ได้ว่าผมรีบมาเกินไป เมื่อกี้คือผมกดห้องปุ๊บชิกะก็หันกลับมาเลยแปลว่าการใช้เสียงนี่มันจะค่อนข้างซื่อตรงมากเฮ้ยชิกะมาจากไหนอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวมาจากไหนอ่ะ เดี๋ยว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 ชิกะชิกะครับมาจากไหนครับมาถึงนี่แล้วเหรอไม่ไหนแล้วอ่ะ ชิกะไปไหนแล้วอ่ะ โอเคมันกลับมาแล้วโอเคโอ้ยชัว โอเคเช็คเฟรดดี้อีกทีมันยังอยู่ไหมโอเคมันอยู่นี่โอเคผมว่าเฟรดดี้น่าจะไม่ขยับแล้วคืนนี้ทั้งนั้น ถ้ามันจะมามันน่าจะมาได้แล้ว แต่ก็ไม่ประมาทเดี๋ยวผมจะคอยเช็คเป็นพักๆไปไหนเฮ้ย เนี่ยคือกดปุ๊บคือมันมาเลยนะเป็นอะไรที่ค่อนข้างเที่ยงตรงอยู่กับผมเนี่ย เที่ยงตรงกว่าเกมหลัก Springtrap อีกมั้งกดบางทีไม่มานี่คือกดปุ๊บแม่งมายังไงก็มา <laughs> โอเคเสียงเรานี่แม่งมีพลังสูงจริงใช้ได้ใช้ได้ ไปไหนแล้วเฮ้ยเนี่ยกดปุ๊บแม่งหันเลย <laughs> เช็คเฟรดดี้ โอเคไม่มีไม่มีการเล่นที่เผลอมันยังอยู่ตรงนั้น บอนนี่มาไหมฟ็อกซี่จะมานะ ไม่มาว่ะ โอเคงั้นเราก็ไปดำๆเฮ้ยโห step อะไรเนี่ยทำเล่นไปนะเฮ้ยเดี๋ยวต้องรีบกดล่อชิกากลับมา โอ้ยเวทกลับไว้ มานี่มานี่มานี่ห้องนี้ห้องนี้โอเคบอนนี่จะมา เฮ้ยชิกามาทำอะไร แม่งได้ยินเสียงนั้นมาเหมือนกันเหรอวะ ล่อมันกลับไปที่ห้องนี้เลยล่อมันกลับห้องนี้ก่อนใกล้ๆใกล้ๆ กลับไปนะครับกลับไปนะครับ น่าจะไปแล้วชิกะโอ้โหเคเอ้ย คือออดดังครั้งเดียวแม่งโผล่มาถึงนี่แล้วอะ ใช้เสียงล่อมันกลับไปไปตรงนู้นแล้วโอเคเราก็จะล่อมันมาตรงนี้ด้วย สวยงาม พอมันอยู่ห้องนั้นปุ๊บผมจะล่อมันมาห้องนี้ทันทีสวยโอเค โห ไม่ง่ายนะเนี่ยแม่ง มาดิเฮ้ยรู้ไม่อยู่ห้องนั้นไม่ต้องทำเนียนไม่ไรผมทำเสร็จแล้วผมเพ่นแล้ว กลับมาใช่ไหมเอออยู่ไปแล้ว ตูม end shift yeah shift complete จบครับผมนะด้วยการวางแผนที่สุดยอด โนแม่งขึ้น night สองมาดื้อๆเลยเคย โอ้ คืออะไรอ่ะ มันเป็นแบบใหม่ไม่เหมือนอันเก่าแฮะ F to left I mean use flashlight โอเค แล้ว click to interact กับบางของเหรอโอเค อี จี empty soda can โอเค หา staff elevator เหรอเขาบอกว่าต้องหาลิฟต์ของ staff ผมเนี่ย คืออะไรมันก็แค่ก่อนเราจะไปทำงานเลยไงตอนนี้คือมันบอกให้เราหาลิฟต์ของพวก staff เอาล็อกโอเค <laughs> ตอนนี้ผมไม่รู้แล้วผมเนี่ยว่าผมมาเจอกับอะไรเนี่ย เราต้องเป็น staff ต้องไปลิฟต์เหรอนี่มันห้องยามเรานี่ ไม่ใช่ลิฟต์อะ นี่ปะ หาลิฟต์ของ staff คืนที่สอง Staff Elevator ล่ะ นี่ห้องน้ำ ที่ทำงานเราก็กว้างเหมือนกันเนี่ย เออ ปกติอยู่แค่โต๊ะถ้าผมนะ รอบนี้ได้มาสำรวจแล้วว่าตรงไหนมีอะไรบ้าง นี่คือการเดินสำรวจ map ได้เลยนะ เออ เพราะว่านี่ไงเรามาเดินดู map ต่างๆ เนี่ย ห้องเก็บของที่เฟรดดี้มันชอบมา แล้วมันทางไหนวะเฮ้ย <laughs> ก็แถบ นี่คือเป็นทางจริงๆที่เราเห็นในมอนิเตอร์ใช่ไหมเฮ้ยเกมนี้แม่งหรูนะ เออ เรามาดูทางเลยว่าห้องไหนแม่งไกลจากกันมากแค่ไหนอะไรแบบนี้แบบโหทำได้ดีมากผมเนี่ย ปัญหาคือลิฟต์ staff แม่งอยู่ไหนเนี่ย พวกนี้แม่งหลอกผมผมเนี่ย ล็อกหมดเลยบอกว่าให้หาลิฟต์ staff หรือหรือมันทางออกว่าออกเลยได้ไหม ออกไม่ได้ลิฟต์ staff นี่ก็นี่ไงลิฟต์ staff บอกว่าเอ้า ก็นี่ไงลิฟต์ staff ใช่แล้วเปิดไง ก็เนี่ยลิฟต์ staff ใช่ เอ้า <laughs> นี่ก็ลิฟต์ไง เอ้าไม่ใช่อ่ะไม่บอกให้หาลิฟต์ staff ก็นั่น เอ้า What the อันนี้ผมหลงทางแล้วผมนะชิบหายที่ไหนวะ คือทางแม่งไม่ใช่ ร้านแม่งไม่ใช่แคบๆไปนะไม่จะบอกให้มัน <laughs> ให้มันเป๊ะกว่านี้ เดินหากันตายละมึง ถ้าให้เดามันก็น่าจะอยู่ในห้องเราปะห้องที่เรารับมืออะไรเงี้ย นี่ไงลิฟต์ staff ไม่ไม่ไม่นี่มันประตูฮะ ไอที่เรารับมือฟ็อกซี่มีประตูด้วยเหรอ เพิ่งจะเห็นเนี่ย นี่เป็นทางใหม่เลยปะไม่ไม่ก็ทางเก่า อ้าวแล้วประตูนี่มันมี เออ มันมีได้ไงวะ มันมีที่ปิดไว้ด้วยผมนะ ไม่รู้ว่าเพราะอะไร ลิฟต์ staff นี่ไงใช่ปะกดลง โอเค นะ เข้าไปเลย เออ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 อย่าติดสิกูเสียว <laughs> นะ End of demo จบ demo ผมนะผมก็ลุ้นอยู่ว่ามันจะมีอะไรอีกไหม แล้วขึ้นบอกว่าคืนที่สองด้วยนะ <laughs> เอาสตูสะดุ้งเลยนี่ว่ามีอีก โอเคผมนั่นคือการจบ demo Five Nights at Freddy's Fazbear Entertainment นั่นเองครับผมนะ Chapter หนึ่ง แปลว่าจะทำหลาย Chapter ใช่ไหม เป็นอะไรที่น่าสนใจมากผมนะระบบการเล่นนี่สนุกใช้ได้ <laughs> โอเค ใครชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์ใครแชร์แล้วก็เมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมสำหรับผลงานที่ผมนั้นเกิดใครเล่น part ต่อไปไว้กดไลค์กันเยอะสำหรับนี้ก็ขอลาไป goodbye มอน good night.